แม่คนนี้เนี่ยเขาเลี้ยงลูกด้วยตนเองนะคะเลี้ยงลูกอยู่คนเดียวแล้วทีนี้เขาก็ต้องเป็นคนหาเงินต้องขายของแล้วลูกเขาก็ยังเล็กนะคะเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงนะเขาก็ใช้วิธีการที่แบบว่าขังลูกเขาไว้ในบ้าน นะคะแล้วก็ลูกเขาก็แบบว่า เป็นเด็กที่แบบเริ่มที่แบบว่าหยิบของกินหยิบอะไรเองได้ค่ะแต่ก็ยังเล็กอยู่น่าจะประมาณสัก2 ขวบได้มั้งคะแล้วก็เขาก็จะวางอาหารวางนมวางอะไรไว้ให้ นะคะ ในส่วนนั้นแล้วเขาก็จะขังลูกเขาไว้ในบ้านเลยค่ะแล้วเขาก็ออกไปขายของ แล้วพอเขาขายของเสร็จเขาจึงจะกลับมาหาลูกเขาอันนี้เป็นหนึ่งกรณีนะคะ อีกกรณีหนึ่งก็คือว่า คุณแม่เขาเลี้ยงลูกเองแต่ผลปรากฏว่าวันดีคืนดีก็สามีมาบอกเขาว่าไม่ไหวแล้วเขาอยากจะให้ภรรยานี้ให้ออกไปหางานทำเหมือนการบีบคั้นภรรยาแล้วตัวเขาเองเขาก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะคะในการที่จะแบบ เลี้ยงลูกไปด้วยแล้วก็จะต้องทำงานไปด้วยเขางงไปหมดเพราะว่ามันไม่มีการวางแผนแล้วสามีเขาคงจะเครียดนะคะเครียดกับการที่แบบเขาหาเงินอยู่คนเดียวอ่ะเขาก็เลยรู้สึกเขาก็หงุดหงิดโมโหหรืออาจจะมีเหตุอะไรบางอย่างเขาก็เลยบอกกับภรรยาว่าให้ออกไปหางานทำซะ ภรรยาเขาก็เลยเครียดนะคะว่าทำยังไงนะลูกก็ต้องเลี้ยง งานก็ต้องทำหาเงินหาทองอีกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเกิดความเครียดขึ้นมาอันนี้เป็น2กรณีที่เกิดขึ้นในครอบครัวของแต่ละครอบครัวนะคะนี่เรามาดูในแต่ละครอบครัวกันไปถ้าในกรณีที่แม่ทิ้งลูกไปขายของเนี่ยมันจะเกิดทำให้มันจะมีผลเสียต่อตอนโตขึ้นมาก็คือว่าเด็กจะเกิดความไม่ไว้วางใจ อย่างที่เคยพูดนะคะว่าเมื่อไหร่ที่เขาถูกทิ้งเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกว่าเขาไม่ วางใจแม่เขาเขามีความรู้สึกว่าแม่เขาเป็นอะไรที่แบบ ทอดทิ้งเขาอะค่ะเขาก็จะเกิดความไม่ไว้วางใจพอในกรณีคนนี้เนี่ยพอเขาโตขึ้นมาเนี่ย เด็กคนนี้เขาโตขึ้นมาพอเวลาเขามีลูกอะนะ เขามีลูกแล้วเขามีความจำเป็นที่จะต้องออกไปทำงานข้างนอกเหมือนกันแต่ว่าเขามีความจำเป็นที่จะต้องฝากแม่เขา แล้วเลี้ยงลูกเขาอะค่ะงั้นสิ่งที่เขาทำก็คือว่าอะไรคะเขาติดกล้องวงจรปิด เพื่อจะดูแม่เขา เพราะว่าเขาจะดูบ่อยมากเลยเพราะความที่เขาไม่ไว้วางใจแม่เขาเขาดูอยู่ตลอดเวลาเกือบตลอดเวลาว่าแม่เขาจะทำอะไรกับลูกเขาอะค่ะ นั่นคือความไม่ไว้วางใจนั่นคือสิ่งที่มันเป็นปมมาตั้งแต่เด็กที่ทำให้เกิดเขาไม่ไว้วางใจแม่เขาเองนะคะ นั้นตัวสิ่งนี้ถึงอยากจะบอกกับเพื่อนๆว่าพอเวลาทำอะไรเนี่ยมันจะมีผลต่อเด็กในอนาคตข้างหน้าจริงๆนะคะถ้าเป็นกรณีอย่างนี้เนี่ยมันจะมีบางครอบครัวเขาก็เกิดกรณีอย่างนี้แต่เขาใช้วิธีการแบบพาลูกไปด้วย นะคะพาลูกไปด้วย แล้วไปขายของด้วยแล้วก็ให้เขาเติบโตกับตลาดอย่างนั้นนะคะแล้วพอเราพาไปจริงๆไม่ต้องกลัวเลยค่ะมันจะมีคนรอบๆข้างช่วย ช่วยกันหมดแล้วเด็กๆเขาเป็นอะไรที่น่ารักอยู่แล้วนะคะคนรอบข้างก็จะมาเข้ามาเลี้ยงดูก็สังเกตที่ตัวเองเคยเห็นมาในตลาดก็มีเหมือนกันเขาก็พาลูกเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วบางทีถ้าเกิดไม่ว่างหรืออะไรก็จะมีคนข้างๆเข้ามาช่วยป้อนข้าวป้อนน้ำ มาช่วยพาไปเที่ยวตรงนู้นตรงนี้ก็มีเยอะแยะมากมายนะคะไอ้ตรงนี้จะเป็นส่วนที่ทำให้เด็กเนี่ย เขามีความสุขมากกว่าแล้วเขาจะไม่มีปมในชีวิตของเขานะคะแล้วถ้าเกิดมันเกิดปมขึ้นมาในชีวิตแล้วนะมันเป็นอะไรที่มันแก้ได้ยากมากๆอย่างที่บอกนะคะแล้วมันจะมีกรณีที่คล้ายๆกันเห็นไหมคะว่ากรณีของคนนี้ที่เลี้ยงลูกแล้วอยู่ดีๆมีสามีมาบอกว่าให้ออกไปทำงานทั้งๆที่ตัวเขาเองไม่รู้ว่าเขาจะใช้วิธีการอย่างไหนดี ถ้าเกิดเขาเลือกวิธีว่ามีคนญาติผู้ใหญ่แล้วเข้าฝากกับญาติผู้ใหญ่ให้มาช่วยเลี้ยง อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งทีนี้การฝากญาติผู้ใหญ่อย่างที่บอกว่าเราอ่ะ จะต้องไปเยี่ยมลูกบ่อยๆเพราะลูกจะได้ไม่ลืมหน้าเราหรือไม่ก็อาจจะวิดีโอคอลคุยกับลูกทุกวันให้เขาเห็นหน้าเราเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เขาโตขึ้นมาแล้วเราไม่ได้รับเขามาเลี้ยงมาตั้งแต่สมมติว่าเปลี่ยนมารับเลี้ยงให้ทันก่อนที่เขาจะโต มันก็จะทำให้ลูกเนี่ย เขาก็จะไม่มีความผูกพันกับเราแล้วมันก็จะเกิดเหตุปัญหาขึ้นว่าลูกจะไม่สนิทกับเราพอโตขึ้นมาก็เหมือนกับคนแปลกหน้าอย่างที่บอกนะงั้นคนคนนี้เนี่ยที่เขาสามีอยู่ดีๆก็มาบอกว่าให้ ภรรยานี่ออกไป หางานทำอันนี้ต้องคิดดีๆต้องใช้เด็กเป็นศูนย์กลางนะคะต้องใช้เด็กคิดถึงเด็กให้มากๆใช้เด็กเป็นศูนย์กลางในการที่เราจะตัดสินใจที่จะทำอะไร นะคะทำอะไรหรือไม่ทำอะไรนะคะเราต้องใช้ลูกเป็นจุดศูนย์กลางเสมอถ้าเมื่อไหร่ที่เราใช้ตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางมันจะเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นแล้วเราจะเสียใจไปตลอดชีวิตในอนาคตข้างหน้าพอเวลาลูกเติบโตขึ้นมาซึ่งมันเป็นอะไรที่แก้ยากมากๆนะคะงั้นอยากจะฝากเพื่อนๆด้วยนะคะว่าไม่ว่าจะเกิดเหตุอะไรขึ้นในครอบครัวเนี่ยเมื่อสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นมาแล้วเรามีทางแก้มันมีทางออกเสมอแต่มันขึ้นอยู่กับว่าเราเอาอะไรเป็นจุดศูนย์กลางถ้าเราเอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลาง มันก็อาจจะมีผลกระทบกับลูกได้ อย่าลืมนะคะว่าผู้ใหญ่จะปรับตัวได้ดีกว่าเด็กเด็กเขาปรับตัวได้ไม่ดีเท่ากับผู้ใหญ่ฉะนั้นสิ่งที่เขาได้รับ ที่เกิดขึ้นอยู่กับเขาเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่เขาจะจดจำไปถึงโตแล้วมันแก้ไม่ได้ทำยังไงก็แก้ไม่ได้เพราะมันเป็นความฝังใจที่อยู่ในจิตใต้สำนึกของเด็กไปแล้วนะคะ อยากจะให้พ่อแม่ทุกคนได้ มีความรู้สึกตรงนี้นะคะเพราะมันมีเหตุการณ์ที่ตัวเองเจอมาเยอะแยะนะคะแล้วก็เรียนรู้มาจากคุณหมอ แล้วก็ไปศึกษาด้านนี้มาค่อนข้างพอสมควรงั้นอยากจะฝากผู้ปกครองนะคะ ว่า เด็กนะคะเขาเป็นแค่ผ้าขาวเราจะใส่อะไรข้อมูลใส่อะไรให้เขาไปเนี่ยเขาบางทีเนี่ยเขาแปลเหตุการณ์ตรงนั้นไม่ออกนะคะ ว่าสิ่งที่เราทำแบบนั้นน่ะมันเป็นความจำเป็นเด็กเขาไม่สนใจหรอกค่ะว่าจำเป็นหรือไม่จำเป็นแต่เขาสนใจว่าสิ่งที่เขาคิดได้ว่าเวลานั้นคือเขาถูกทิ้ง ถูกทอดทิ้งแม่ไม่รักเขา แล้วแม่เป็นอะไรที่ไว้วางใจไม่ได้ ทอดทิ้งเขาบางทีหนีเขาไปตอนที่เขาหลับหรืออะไรประมาณเนี้ยมันก็เลยเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาเยอะแยะมากมาย งั้นอยากจะ งั้นเทคนิคอะไรต่างๆ ที่มาบอกเพื่อนๆเนี่ยจะเป็นตัวพื้นเป็นตัวที่บ่งบอกเลยค่ะ ตัวที่อยากจะปูพื้นให้กับเพื่อนๆได้รู้นะคะว่า มันจะมีผลต่ออนาคตจริง ๆนะคะ มีผลต่ออนาคตจริง ๆ ก็เลยอยากจะฝากตรงนี้ให้กับเพื่อนๆได้คิดแล้วก็ได้คิดถึงลูกตัวเองให้มากๆ ไม่ว่าจะเป็นลูกที่จะตั้งใจเกิดหรือไม่ก็ตาม เขาออกมาเป็นลูกของเราแล้วยังไงยังไงเราก็ต้องรับผิดชอบเขาถูกต้องไหมคะ งั้นอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆว่าความรับผิดชอบต่อความเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยเราจะต้องทำหน้าที่ของเราไม่ว่าจะตั้งใจเกิดหรือไม่นะคะ แล้วเขาจะเป็นภาระของสังคมหรือไม่ อันนี้มันก็ขึ้นกับอยู่กับตัวเราอีกนะคะ ว่าเด็กเขาจะเกิดการแปลความหมายอันนั้นอย่างไร ถ้าเด็กคนไหนที่เขามีความคิดหรือสำนึกที่ดี หรือคิดในแง่บวก มันก็เป็นแง่ที่ดีไป แต่ถ้าคนไหนถ้าคิดในแง่ลบ มันก็จะทำให้เกิด เด็กหรือผู้ใหญ่ที่เติบโตมา โดยที่ทำให้เกิดผลเสียต่อสังคมได้อีกนะคะ อันนี้เป็นส่วนที่อยากจะฝากเพื่อนๆมากๆ